บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม
สำบายดีพี่น้องเธอกิน
มันคืออยู่ใกล้กินแต่เท่าบ่เอาดอกหมองนี้อันตรายนี่คือว่าดีบ่ดีก็สิแม่นน้องข่อยล่ะ
ก็เว้าไปนะ
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่นไปงานนะพุ่น
ซ้ำกันก็อีพ่อแหลมน่ะบาทนี่
<laughs> อ่อนผักบุ้งเพิ่นน้ำเต็มหนองอยู่ตัวนี้เจ้าปล่อยออกก็ได้เกี่ยวตัวน้ำเขาเนี่ยก็สิแล้วแล้วก็สิแล้วมาล้ำไปแล้วเนาะมาล้ำเลียนออกแล้วก็เจ้าสิเปียงน้ำออกอะ
ว่าที่บ่ลงกันเลยได้ลงละเท่าค่อย
มาล้ำเลียนออกปุ๊บก็เจ้าก็สิจ่อน้ำลงนี่แล้วนี่นี่เขาเจ้าอัดไว้นี่เนาะพยานว่าปีหน้าจัดก็สิย้ายย้ายเดือนอีกย้ายเดือนออกจากเรียนย้ายออกจากเดือนฝนนี่ไหม
มื้อนี้เฮาบ่ฟ้าวพี่น้อง
เปล่าก็สิแวะกราบหลวงปู่ก่อนตัวเฮาเราอยู่จำวัดบ่ปู่พาแม่ติ่งไปหดน้ำมนต์น้ำหลวงปู่เฮาอีกก่อนเป็นเขาอันนี้เขาแนวที่เพิ่นปักธงไว้นี่เป็นเขาเป็นเขาวัดพี่น้องเขาวัดเพิ่นมาหว่านไว้ถ้าเก็บไปให้อั่นเอาไปไว้โรงสีแล้วผู้ใดบ่มีอยู่มีกินเพิ่นว่ามาเอากินได้เลย
นี่บ่เขาอยู่ทางไหน
หือ
ยอดมัน
นี่มันนั่งห่างๆเนี่ยไปหยุดเก็บบ่คือบ้านคือเมียงเพิ่นที่พี่น้องเอาจน
แก
หมดเหงาหมดเลยให้คนเก็บอยู่ตัวนี้
เฮ้ยเอามาอีหยังยอดยอดก็บ่มี
คนเก็บทางนี้คนเก็บ
ไปพี่ปะขึ้นไปเขาพูดข้างหลังนี่แม่นที่บ้านเพิ่น
ให้เพิ่นเก็บเถอะทางพี่คนเก็บแต่ว่าบ่เป็นตาไปไกลเด้พื้นที่ปักธงบัดนี้พื้นที่วัดหมดนี่ เพิ่นเอาคูถังมาวางไว้บ่มีหยังเนี่ยวางไว้อั่นถ้าสาปลาอั่นบืนนี่ ถ้าสาจะเข้าเขาก็ได้กินแล้วตัวน่ะ ปลา ปลามันบืน โอ้พอแหลมได้เป็นตะมันแต่ได้เท่า
ตัวใหญ่ติ
ไว้ถือเบ็ดนี่เบ็ดหักกูแล้ว
อืม เห็นอยู่เราไปหมู่บ้าน
มือเศร้านี่เราไปเตยล่ากับบ่มีแล้วว่านี่บัดเราอั่น นั่งจี้เขาอยู่แล้วไปเปิดอีก ลงมาบางแกงแล้วนี่ เราต้องไปล้างนาก่อนนี่เถอะไปล้างใส่ไปล้างวัดจิ
โอ้ย มีละคนสิล่าง
ต้องขึ้นในที่ปลอดภัยเด้เพราะท่านได้ไปขับรถไถเองเนี่ย รถไถเพิ่นจอดไว้ถ่ายนี่
จ้ะมันยังฮอดพี่ดอกติ
อืมเขากำลังหาบหมากหาบหน่วยพอดีพอดี นี่ว่านเขาต้องได้จังซี่เนาะเฒ่าแต่ว่า แต่ว่าตอนบ่ทันเป็นเขาว่าห่างอยู่เด้นี่แม่นบ่ นี่ตอนเป็นเขาแล้วมันสิ พอดี อันนี้น่าจะเป็นเครื่องพ่นมั้งเฒ่า เบิ่งลักษณะการว่านนี่สิเป็นสิเป็นเครื่องพ่น
แม่งามๆแหม
งามๆแล้วข่อยขึ้นมาทางนี้ข่อยบ่มั่นใจว่าข่อยเอาไปไว้ไส
วันนี้หยุดเจ้า
ไปแล้วเฒ่าไปฮอดข้อยก็บ่ก็ม่วนคือเก่าล่ะ
บ่ได้มาพ้อแต่หมู่บ้านเนาะ บ้านมาพ้อข้อยไปเลยเด้
เห็นผักบุ้งผักบุ้งสิล่ะเอาไปขายนำตำบักหุ่งนำมันร้านค้าคนกินดีกะนี่ เพราะว่ามันเป็นผักบุ้งมันผักบุ้งน้อยผักบุ้งยอดน้อยเนาะ
อืม
มัน เวลากินมันได้อรรถรสก่อนหมู่อัวๆจ้ะ
มันหวาน เอาเถอะ
มันได้อรรถรสมันได้รสชาติกว่ากัน
ผู้ใดไม่เหี่ยว
หือ
ขอให้บ่
ขอให้เจริญเจริญตัวสิมันบ่นั่นเด้บ่แข็งได้ถือผัวเจ้าของ ยุงละเจ้า
เพิ่นว่า อย่าเว้าแบบนั้น ยุงกับเจ้าว่าซั่น
จริงลงไปเฮ็ดหยังบัดนี้เอา เห็นว่าพ่อแหลมได้ปลาลงมาหาปลาขอนพุ่น
เดี๋ยวผักบุ้งไปแลก ปลาพ่อแหลมกันนะ หยุดแลกให้หน่อย
แม่นุ่ยว่าวัดนี้บ่แม่นอยู่อั่น หม้องกันกังกังกังหันลมติว่าซั่น
เอาออกมาก่อนสิล้างน้ำ
แม่นบ่เฒ่าเจ้าคิดว่ามันหันบ่
บ่รู้จัก
วัดกังหันลมที่มื้อเป็นข่าวทหารไหม เราสิได้เล่นรึบ่ได้เล่นวะนี่ ซื้อตำบักหุ่งโหน่งเราบัดทีนี้ ปลาแดกโหน่ง ย่างไปเบิ่งบวกนั่นเด้อเฒ่า มันจะมีปลาบ่
โอ้
นั่นเด้บวกหนึ่ง
ต้องลงไปพี่
ทำไมเฮ็ดมันคือขอดอมป้อมดีแต่ซินี่เอาหยังมาถิ่มไว้
มั่นใจว่านี่
หือ
มั่นใจว่านี่
มันก็ลงไปติล่ะเขต นี่เป็นเป็นเขตอภัยทานตั่ว <laughs> นี่มาเบิ่งหนองนี่ มีปลาบ่อนบ่ นี่แหละมันสิบืนลงมานี่แหละ เอา มันยังมาเสอะบ่เนี่ย เอา ไปเอา เสร็จสิ้นไปถึงเก็บของ
โอ้นี่ดิผักบุ้ง
เอา
ยอดบ่
มาไหน
บุ้ง
อืมบ่นั่นดอกเอาคลิปนี้ไว้ซะมีสักพี่น้องสะเออแล้วฮะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวปลาคอ นี่เดี๋ยวปลาคอเท่า
พอกันไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
แต่มันตัวน้อย
สำบายดีพี่น้อง